สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้พวกผมอีกแล้วนะครับซันนี่จาก RDD Car Center นะครับลูกค้าไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่สบายเลยนะครับ ผมหลายวันเลยนะครับ เลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้ลูกค้าดูเลยนะครับผมนะครับ วันนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะครับ ผมก็เดี๋ยวมาถ่ายอัปเดตกันนะครับ นะวันนี้ผมพามาดูนะครับ เป็นตัว Toyota Revo นะครับ เป็นตัว Smart Cab นะครับ สองจุดสี่ Prerunner นะ ตัวสูงนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับลูกค้าไมล์หลักหมื่นนะครับ รถยนต์สวยนะครับลูกค้า เดี๋ยวผมให้ดูทีละ step step เหมือนเดิมครับลูกค้าเดี๋ยวข้างหน้าก่อนนะนะครับ คานหน้านะครับลูกค้าเดิมๆนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนนะครับผม ยังเป็นเดิมของโรงงานนะครับผม สังเกตจากน็อตฝานะครับน็อตฝากระโปรงทั้งสองด้านนะครับ ไม่มีการแกะนะครับ มีอาร์คของโรงงานนะครับผม นะครับรถยนต์สวยนะครับผม นะครับ เครื่องยังนิ่งๆนะครับผม นะครับลูกค้าอย่าลืมนะครับรถของเรานะครับ ยังไม่ได้ทำการล้างหรือว่าไม่ได้ทำการเก็บสีนะครับ เราจะทำให้ก็คือตอนส่งมอบให้กับลูกค้านะครับผม นะครับเดี๋ยวผมให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ ลูกค้า นะครับคันนี้ยางไป นะครับยางเป็นยางดันลอปนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับลูกค้านะครับ เป็นยางดันลอปนะ นะครับ ภาษีมันอยู่ในเก๊ะนะครับ ลูกค้า มันไม่ได้ติดไว้บนกระจกนะครับ นะครับ แต่โดยรวมนะครับ ลูกค้ารถคันนี้สวยนะครับรถเดิมทั้งคันนะครับ ผมลูกค้า นะครับรถไม่มีการชนหนักมาเลย นะครับ เนี่ยประตูประตูอะไรก็ยังเดิมนะครับ นะครับ เนี่ยลูกค้าประตูมันยังเดิมอยู่เลยนะครับ คือคันนี้นะครับ ลูกค้ามันมันมันแค่สกปรกนะครับ ลูกค้า คือไอไอเบาะไอเบาะคู่หลังตรงเนี้ยนะครับไอเบาะหลังเนี้ยมันหายนะครับ ลูกค้ามันสูญหายไปนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับ ผมไม่ได้ขายให้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมหาให้นะครับเบาะเนี่ย นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ นะครับ Prerunner นะครับตัวสูงครับใครที่กำลังมองหานะครับ ก็แนะนำนะครับคันนี้ ถือว่าสวยเลยครับลูกค้าแผลนะครับ ผมก็เก็บให้นะครับ ลูกค้าเราไม่ได้เราไม่ได้ขายแบบนี้นะครับ เราเก็บงานให้ก่อนนะ นะครับท้ายเดิมหน้าเดิมทุกอย่างเดิมนะครับ ลูกค้าผมดูแล้วนะครับ ให้ดูภายในครับลูกค้า คันนี้ไมล์สี่หมื่นนะครับ ลูกค้าเห็นไหมเอ่ย นะครับไมล์สี่หมื่นนะ นะครับกุญแจหนึ่งดอกนะครับ ลูกค้าคันนี้ นะครับนี่เกียร์ออโต้นะครับ ลูกค้า จอจอแบบนี้นะครับ ผม นะครับรถยังสวยนะครับอ๋อแล้วไงป้ายภาษี ป้ายภาษีนอนอยู่ตรงนู้น นะครับ ก็คือโดยรวมนะครับ ลูกค้าคันนี้สวยนะครับ ผมผมดูรถเรียบร้อยนะครับ ผมถ้าลูกค้าอยากจะดู รถจริงนะครับ ก็สามารถทัก ไอ ดี ไลน์ นะครับ หรือว่าโทรหาผมได้นะครับ เพื่อนัดกันเข้ามาดูรถนะครับ ลูกค้า คันนี้นะครับ ลูกค้าผมเปิดราคานะครับจำหน่ายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผมลูกค้า สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอยากจับจองไว้ก่อนนะครับ ก็โทรหาผมหรือแอดไลน์หาผมได้เลยนะครับผม นะครับผมซื้อกับผมนะครับผมดูแลเป็นอย่างดีนะครับผมลูกค้าไม่ต้องห่วงว่าจะโดนหลอกนะครับ ผมไม่ต้องห่วงว่าจะโดนเซลล์ต้มนะครับ เอารถไม่ดีให้เอารถโน่นนี่นั่นให้นะครับ นะครับ ผมไม่ใช่เซลล์ที่ขายรถแบบนั้นนะครับผม ผมดูแลลูกค้าอย่างพี่น้องนะครับ ผมบริการด้วยใจนะครับผม นะครับถามลูกค้าที่เคยซื้อกับผมได้นะครับ ผมไม่เคยขายรถชนๆให้ลูกค้าเลยนะ นะครับ ลูกค้าได้รถสวยตลอดนะครับผม สุดท้ายแล้วนะครับ ลูกค้าต่อให้ผมเลือกรถให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าอยู่สุดท้ายเนี่ยการตัดสินใจสุดท้ายเนี่ยมันก็คืออยู่กับลูกค้านะครับ ลูกค้าจะชอบคันที่ผมเลือกให้หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับผม หรือว่าลูกค้าอาจจะไปเจอคันอื่นที่ถูกใจนะครับ นะครับ อาจจะไปไปเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวไปเดินเจอคันอื่นแล้วลูกค้าถูกใจก็ไปเอาคันอื่นได้นะครับเดี๋ยวผมดูรถให้อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ผมเอาที่ลูกค้าสะดวกนะครับผม นะครับ ก็โอเคครับลูกค้านะครับ วันนี้ ให้ดูกันประมาณนี้ก่อนนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะ นะครับสำหรับวันนี้ผมSunnyRDD นะครับ ขออนุญาตลาไปก่อนอีกเช่นเคยครับลูกค้านะครับ สวัสดีครับ